ง่ายขึ้นเยอะครับกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Google Deep Research ครับทำให้ผมประหยัดเวลาในการค้นหาข้อมูลเปรียบเทียบราคาแบบง่ายจริงๆครับ ก่อนจะไปเรียนรู้วิธีการทำครับ ผมฝากกดหัวใจกด save คอนเทนต์นี้เอาไว้ด้วยครับ เครื่องมือแรกที่คุณจะต้องใช้กันนะ คุณเข้าที่ Google ครับ แล้วคุณ search คำว่า Gemini ครับอ่าพอเข้า Gemini เสร็จปั๊บนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ามันใช้งานได้ฟรีนะครับ มันแบ่งเป็น สาม โมเดลแบบนี้ อัปเดตล่าสุดกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับผู้ใช้งานฟรีนะครับ สามารถใช้งานได้ฟรี ห้า ครั้งต่อเดือน ในรุ่น Flash Thinking เน้นความเร็วนะครับ ส่วน Google เอ ไอ Pro นะครับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบ ครั้งต่อวัน Google เอ ไอ Ultra นะครับ สองร้อย ครั้งต่อวัน อ่ะ แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้งานเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับผมเนี่ย มันประหยัดเวลาผมได้มากจริงๆนะครับ เพราะว่าฉะนั้นผมใช้ตัว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วมันได้ ห้า Account แน่พอเข้ามาที่ Gemini เสร็จปั๊บ คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่คือการสร้าง new chat คุณอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ อย่างเช่นวันนี้ผมบอกว่าผมอยากได้เครื่องดูดฝุ่น อ่า ผมบอกว่าหาเครื่องดูดฝุ่นให้ผมหน่อย มีงบ สามพัน บาท อยากใช้ดูดฝุ่นในห้องบ้านทั้งบ้าน และขอแบบไร้สาย ทีนี้ครับ คุณกดคำว่า tools นะครับ กด deep research ต่อมาครับ คือโมเดลที่เรียกว่าคุณจะใช้งานแบบไหน fast ตรงนี้สามารถใช้งานได้ฟรีครับ thinking ตรงนี้ก็จะละเอียดหน่อยนะครับ และปกติผมจะชอบใช้คำว่า thinking ครับ และคุณก็กด submit ไปเลย สิ่งที่ Google Deep Research มันจะทำให้คุณนะครับ มันจะไม่ได้หาข้อมูลให้คุณเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นนะ แต่มันจะสรุปแผนงานให้คุณว่ามันจะทำอะไรบ้างอะรอสักครู่หนึ่งครับ นี่คือแผนการค้นคว้าสำหรับหัวข้อนั้นของฉันนะครับ อ่า มันบอกว่า หนึ่ง มันจะทำอะไรบ้าง ค้นหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มีจำหน่ายในประเทศไทยราคาไม่เกิน สามพัน ระบุแบรนด์ที่ยอดนิยมนะฮะ รวบรวมข้อมูลเปรียบเทียบสเปคแต่ละรุ่น พลังดูดนะครับ ระยะเวลาการชาร์จต่อครั้ง ระยะเวลาไฟในการชาร์จ พูดง่ายๆคือมันจะคิดมาให้ ถ้าเกิดคุณชอบ คุณก็กดเริ่มค้นคว้าได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ คุณก็สามารถแก้ไขแผนค้นคว้าตรงนี้ได้นะครับ กดเริ่มค้นคว้าเลยครับ มันจะใช้เวลาสักพักใหญ่ ๆ เลยครับ อาจจะ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ มันเริ่มจากการสำรวจเครื่องดูดฝุ่นไร้สายลบงบก่อนนะครับ คัดกรอง แล้วดูสิครับเวลามัน search เนี่ย มัน search ข้อมูลจากอีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับ มันไม่ได้ search มาจากที่เดียว อะไรที่มันอยู่บน Google มันก็ไปนั่งไล่อ่านให้หมด เสร็จปั๊บ มันก็ไปอ่านสเปค ไปอ่านแม้กระทั่งราคาบนหน้าเว็บไซต์ต่าง ๆ เพื่อรวบรวมราคามาให้เรานะครับ และเปรียบเทียบกับรีวิวด้วยว่า เวลาเขารีวิวกันเนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โฮ คือครบทุกเว็บจริง ๆ นะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Deep Research ครับ และนี่คือผลลัพธ์ของ Deep Research ครับ มันวิเคราะห์ให้ครับ เห็นทุกรุ่นหมดเลย ความแรงนะครับของเครื่อง ระดับเสียงนะครับ อายุการใช้งานนะครับ รีวิวต่างๆ นะครับ เทียบมาให้เห็นครับว่าอะไรดูดฝุ่นได้กำจัดไรฝุ่นได้ เทียบมาให้เลยระยะเวลาการชาร์จไฟใช่ไหมครับ รวมไปถึงบอกแหล่งที่มา และที่สำคัญคือแนะนำความคุ้มค่าว่าอะไรคือตัวเลือกที่ หนึ่ง สอง สาม โคตรง่าย ปกติการค้นหาข้อมูล หนึ่ง ตัวนะครับ ผมใช้เวลานานมาก และตอนนี้เองเนี่ยมันประหยัดเวลาภายในแค่ ห้า นาที สิบ นาที และที่สำคัญคือคำตอบมันดีด้วยนะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงผมฝากคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ผมด้วย หลังจากคุณคอมเมนต์คำว่าขอบคุณนะฮะผมจะส่ง community หนึ่งเข้าไปให้คุณนะฮะเราสามารถเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามปัญหาเรื่อง เอ ไอ กันได้ แล้วไงเจอกันคอนเทนต์หน้าครับ